สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาทำกานํ้าจากกะลามะพร้าวเศษวัสดุเหลือใช้จากในบ้านกันนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอามะพร้าวที่แกะเปลือกออกแล้วมาขัดกันก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราขัดกะลาจนเงาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้บรรทัดมาทำการวัดแล้วก็มาร์กจุดที่เราจะเลื่อยออกกันเลยค่ะ ตรงจุดนี้ตรงที่เรามาร์กแล้วก็ตัดออกตรงนี้ก็จะเป็นฝากาน้ำนะคะ พอเราวัดขนาดที่ได้แล้วเราก็จะมาร์กไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเลื่อยมาค่อยๆเลื่อยกันไปเลยค่ะ ใช้เลื่อยเล็กนะคะ เราก็จะค่อยๆเลื่อยทั้ง4ด้านนะคะ จนมันหลุดออกจากกันเลยค่ะ พอเลื่อยเสร็จนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาของกาน้ำค่ะ แล้วเราก็จะทำการขูดเนื้อข้างในออกให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการตัดไม้ไผ่ที่เป็นวงกลมแล้วเอามาทำเป็นฐานกาน้ำกันค่ะ พอเราได้ฐานของกาน้ำแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ปากของกาน้ำค่ะ เราก็จะเอามา วัดขนาดกันอีกนะคะ ว่าจะเอาประมาณไหนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาร์กไว้แล้วก็ตัด ตามจุดที่มาร์กได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นกิ่งไม้ที่เราจะเลือกสำหรับทำเป็นที่จับกันค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะทำการติดกาวกันแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็จะติดกาวให้เข้ากับฐานกันก่อนเลยค่ะ เราก็จะทำการติดกาวร้อนแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ เพื่อ ให้ยึดติดแน่นขึ้นนะคะ ปากของกาน้ำและที่จับของกาน้ำเราก็ทำการ หยอดกาวร้อนแล้วก็ขุยมะพร้าวลงไป เหมือนกันเลยนะคะ หลังจากเราติดกาวครบทุกชิ้นแล้ว เราก็จะมาทำการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามขอบที่เราติดกาวแล้วก็หยอดขุยมะพร้าวลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กาน้ำจากกะลามะพร้าว จากเศษวัสดุในบ้าน มาเป็นงานแฮนด์เมดสวยๆเอาไว้ตั้งโชว์หรือว่าเอาไว้จิบชายามบ่ายได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ